สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูจั่นตัวเมียนะครับ ที่พร้อมที่จะผสมเกสรเต็มที่นะครับท่านผู้ชม ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ชมไปแล้วนะครับว่าจั่นตัวเมียที่ยังไม่พร้อมเต็มที่นะครับ เป็นอย่างไรนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาดูจั่นตัวเมียที่พร้อมนะครับ เต็มที่ที่จะผสมเกสรนะครับ การผสมเกสรในครั้งนี้นะครับ หรือว่าในวันนี้นะครับ ของจั่นตัวเมียนะครับ ก็จะได้ผลดีกว่าที่ยังไม่พร้อมนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับครับดูนะครับ ที่ปลายนะครับเกสรตัวเมียนะครับนะครับปากเกสรเปิดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ เปิดเต็มที่นะครับ จริงๆแล้วนะครับ หลังจากที่กาบจันแตกนะครับ เกสรตัวเมียนะครับ แต่แต่ละเส้นเกสรก็เริ่มเปิดแล้วนะครับ แต่ว่าจันแตกในวันแรกยังไม่เปิดเต็มที่นะครับท่านผู้ชมนะครับ วันที่สองหรือวันถัดไปนะครับ ก็จะเปิดเต็มที่นะครับ เราจะผสมเกสรในวันที่หนึ่งนะครับ หรือวันที่สองนะครับ ที่กาบจันแตกนะครับ จันตัวเมียพร้อมนะครับ การผสมเกสรก็ผสมติดดีนะครับ ติดดีกว่าในวันแรกนะครับนี่คือเกสรตัวเมียนะครับ ที่พร้อมเต็มที่นะครับ ที่จะผสมเกสรนะครับ ดูนะครับนะครับหนวดของเกสรนะครับในส่วนนี้แหละครับหนวดที่จะรับรองเกสรตัวผู้นะครับ ในการผสมเกสรนะครับให้มีประสิทธิภาพนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ ผสมเกสรในวันที่ สองหรือวันถัดไปนะครับแต่อย่าให้เกินสามวันนะครับหลังจากที่ กาบจันแตกนะครับ ควรจะผสมเกสร นะครับ ถ้าเลยไปหลายวันนะครับการผสมเกสรนั้นก็จะติดได้น้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ คืออัตราการติดนั้นจะน้อยลงนะครับ ถ้า มากกว่าสามวันนะครับ หลังจากที่กาบจันแตกนะครับ การผสมเกสรก็ติดเหมือนกันนะครับหลายวันแต่ว่า ติดได้น้อยลงนะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับจันอื่นนะครับกาบจันก็ยังไม่แตกนะครับท่านผู้ชมนะครับ บางจันก็เพิ่งขึ้นมาก็มีนะครับ นะครับยังสั้นอยู่นะครับ ก็การผสมเกสรนะครับ ก็จะให้ดีมีประสิทธิภาพผสมติดง่ายนะครับ ก็ผสมเกสรวัน ที่สองนะครับ หรือว่า วันถัดไปไม่เกินสามวันนะครับท่านผู้ชม ผลของการผสมเกสรนั้นก็จะติดได้ดีนะครับอัตราการติด ก็จะดีกว่า กาบจันแตกใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only.